สวัสดีค่ะ พบกับปิ่นอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาพูดถึงเรื่องการ์ดจอกันค่ะ หลังจากที่ทาง NVIDIA นะคะเขาได้ทำการเปิดตัวการ์ดจอรุ่น RTX 4000 Super Series ไปใช่ไหมคะ เขาก็ได้ทำการเปิดตัวรุ่นย่อยอื่นๆขึ้นมาอีกหลายรุ่นเลยค่ะ และเจ้าตัวการ์ดจอที่ปิ่นจะมารีวิวในวันนี้นะคะ นั่นก็คือ Zotac Gaming GeForce RTX 4070 Ti Super Trinity OC White Edition ค่ะ ชื่อยาวขนาดนี้นะคะ ไม่รู้ความเร็วนะคะ จะแรงขนาดไหนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยดีกว่าค่ะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูด้านในกันเลยดีกว่าค่ะ เมื่อเราเอาซองออกมานะคะเราก็จะเจอกับตัวกล่องนะคะที่เป็นสีเทานะคะพอเปิดออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัวคู่มือนะคะ ที่เป็นซองสีเทาวิงวิงตัวนี้นะคะชั้นถัดมานะคะ ก็จะเป็นส่วนของแผ่นโฟมนะคะ ที่ป้องกันตัวการ์ดจออยู่อีกหนึ่งชั้นนะคะ ตัวการ์ดจอนะคะ ก็จะถูกห่อด้วยถุง bubble อีกหนึ่งชั้นค่ะ พอเราเอาออกมานะคะ ก็จะเจอกับตัวการ์ดจอนะคะ สีขาว3พัดลมพร้อมกับโลโก้ Zotac สวยๆแบบนี้นะคะซึ่งดีไซน์ของเขานะคะ ดูสวยมากค่ะ ดูอวกาศมากๆเลยนะคะ และในกล่องนะคะก็ยังมีที่ค้ำการ์ดจอสีขาวมาให้เราอีกหนึ่งชิ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีสายแปลง 16 pin นะคะ มาให้เราในกล่องด้วยนะคะ และด้านข้างของเขานะคะ ก็จะเห็นตัว sink ระบายความร้อนนะคะ ก็จะมีโลโก้ Zotac Gaming สีเงินๆนะคะ ลวดลายสวยงามมากค่ะ พร้อมกับโลโก้ GeForce RTX ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะจะเป็นหัวต่อแบบใหม่นะคะ เป็นแบบ PCIe 5 ค่ะ แบบ 14+2 หรือ 16 pin นั่นเองค่ะตัวพอร์ตการเชื่อมต่อนะคะ ก็จะมีพอร์ต DP มาให้เรา 3 ช่องนะคะ แล้วก็มีพอร์ต HDMI มาให้เรา 1 ช่องค่ะ ส่วนดีไซน์ด้านหลังของเขานะคะ จะเป็นแบบรังผึ้งนะคะ ช่วยเรื่องระบายความร้อนได้ดีเลยค่ะ ในโซนด้านหน้าของตัวการ์ดจอนะคะ ก็จะมี heat pipe ทั้งหมด 5 เส้นด้วยกันนะคะ และด้านล่างตรงนี้นะคะ ก็จะโชว์ฟินระบายความร้อนนะคะ เรียงกันสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ที่ด้านหลังของตัวการ์ดจอนะคะ จะมี backplate สีขาวนะคะ แล้วก็มีโลโก้ Zotac ค่ะเขาก็จะมีสกรีนโลโก้คำว่า Live with Game เอาไว้ด้วยนะคะ ขึ้นมาหน่อยด้านบนนะคะ ก็จะมีโลโก้ GeForce RTX ด้วยนะคะ เขามีดีไซน์ลวดลายเท่ๆแบบนี้นะคะ พร้อมโชว์ heatsink เพื่อระบายความร้อนค่ะ โดยรวมแล้วนะคะ ถือว่าเป็นดีไซน์ที่ออกมาสวยมากๆเลยค่ะ เมื่อประกอบตัวการ์ดจอนะคะ เข้ากับตัวเคสแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาสวยๆแบบนี้เลยค่ะคอมเซ็ตที่ปิ่นจะประกอบนะคะ ก็จะเน้นไปทางโทนสีขาวดำนะคะ ตรงนี้นะคะ ปิ่นจะติดตั้งตัวการ์ดจอเป็นแบบแนวตั้งนะคะ เพื่อโชว์ความสวยงามของตัวการ์ดจอค่ะ และที่ตัวโลโก้ของ Zotac นะคะ เขาจะมีไฟ RGB ด้วยนะคะ เราสามารถตั้งค่าสีนะคะ ตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ในส่วนของพัดลมนะคะ ก็จะเป็นแบบ 3 พัดลมนะคะ ก็จะช่วยเรื่องระบายความร้อนได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ แถมเสียงของเขานะคะ ก็ยังเงียบมากๆอีกด้วยค่ะ ซึ่งเจ้าตัว RTX 4070 Ti Super ตัวนี้นะคะ เขาจะมีความแรงมากกว่า RTX 3090 นะคะ ถึง 20% เลยค่ะ แถมมีตัว DLSS 3 นะคะ ที่ช่วยทำให้การเล่นเกมนะคะ ไหลลื่นมากกว่าเดิมอีกด้วยค่ะ ที่สำคัญนะคะ การ์ดจอตัวนี้เขาไม่ได้มีดีแค่เล่นเกมอย่างเดียวนะคะ เขาได้เพิ่มความสามารถในการใช้ AI นะคะ ให้คนทั่วไปนะคะ สามารถสร้างสรรค์ผลงานนะคะ ได้อย่างไร้ขีดจำกัดอีกด้วยค่ะ พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามาดูสเปคของเจ้าตัวการ์ดจอตัวนี้กันนะคะ ว่าจะแรงสักแค่ไหน พร้อมกับทดสอบ AI นะคะ ต่อด้วยการทดสอบการเล่นเกมค่ะ ส่วนใน part ถัดไปนะคะ ปิ่นจะให้น้องน็อตมารับช่วงต่อนะคะ ไปกันเล ย
สวัสดีครับ ผมน็อตนะครับ เป็นน้องใหม่ในช่อง FIRSTHEP ครับ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดเรื่อง Stable Diffusion บนการ์ดจอ RTX 4070 Ti Super ครับ ครับสำหรับ Stable Diffusion นะครับ มันคือ AI โมเดลปัญญาประดิษฐ์ที่ใช้ในการสร้างรูปภาพครับ โดยสร้างจาก prompt หรือว่าข้อความของเรา โดยเดี๋ยววันนี้จะมีการเขียน prompt ง่ายๆ เพื่อสร้างภาพขึ้นมาเป็นตัวอย่างให้ดูครับ จะเป็นยังไงเดี๋ยวลองดูกันเลยครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มลองทำ Stable Diffusion กันเลยนะครับสำหรับโปรแกรมที่เราจะใช้ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น A111 Web UI Launcher นะครับ ซึ่งเป็นโปรแกรมสำเร็จรูปที่ทำให้เรา generate รูปภาพบนเว็บได้เลยนะครับ ส่วนโมเดลที่เราจะใช้กันในวันนี้นะครับ จะมี 2 ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือ PX Real นะครับ ใช้สำหรับ generate รูปภาพแบบสมจริงครับ ส่วนตัวที่ 2 จะเป็น WAMXL นะครับ ใช้สำหรับ generate รูปอนิเมะหรือว่ารูปการ์ตูน ต่อมาที่ตัวโปรแกรมนะครับ ตัวนี้ค่อนข้างใช้งานง่าย โดยการตั้งค่าไม่กี่จุดก็สามารถ generate รูปภาพออกมาได้อย่างสวยงามแล้วครับ มาเริ่มที่ช่องแรกคือ prompt นะครับ คือเราต้องการให้รูปออกมานั้นเป็นยังไงครับ โดยรูปนี้ผมจะให้ออกมาเป็นรูปวิวทิวทัศน์ภาพกว้าง แล้วก็มีแสงที่สมจริงครับ ต่อไปเป็น negative prompt ครับ คือเราไม่ต้องการให้มีอะไรอยู่ในรูปภาพครับ อันนี้ผมจะไม่ให้มีเครื่องจักรอยู่ในรูปภาพครับ เดี๋ยวเรามาลอง generate รูปภาพเลยนะครับ แล้วเราก็ได้รูปวิวมาเรียบร้อยแล้วครับ โดยเราสามารถเอารูปไปตั้งเป็น wallpaper หรือเอาไปทำเป็น background ได้เลยครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปต่อไปกันเลยนะครับ อันนี้ผมจะลองทำเป็นพรีเซนเตอร์สินค้าครับ ใช้โมเดลเดิมสำหรับทำเป็นคนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปที่ได้มานะครับ เราสามารถลองเอารูปไปเป็นพรีเซนเตอร์หรือไปประกอบสินค้าได้เลยครับ เดี๋ยวเราไปลองรูปสุดท้ายกันนะครับสำหรับคนที่ชอบอนิเมะหรือว่าชอบการ์ตูนครับ ผมจะลอง generate รูปภาพแมว แล้วปรับขนาดสำหรับเอาไปตั้งเป็น wallpaper โทรศัพท์นะครับ จบไปแล้วนะครับสำหรับการลองใช้ Stable Diffusion ในวันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าไม่ยากเลยนะครับ เราสามารถสร้างรูปตามจินตนาการแล้วเอาไปใช้งานต่างๆ ได้เลยครับ โดยใช้แค่การ์ดจอในคอมพิวเตอร์ของเราเองนะครับสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ที่คำอธิบายของคลิปนะครับ ส่วนใครที่สงสัยมีคำถามหรืออยากพูดคุยกันคอมเมนต์มาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราไปลองทดสอบเล่นเกมกันเลยดีกว่าครับ
เป็นยังไงบ้างคะสำหรับตัวการ์ดจอ RTX 4070 Ti Super จากทาง Zotac นะคะหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆค่ะ ส่วนตัวเลยนะคะเป็นว่าการดีไซน์ของเขานะคะ มีความสวยลงตัวมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีความมินิมอลนะคะ แต่ก็ยังคงความเท่นะคะ ฉบับ Zotac ไว้ได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ และแน่นอนนะคะการ์ดจอตัวนี้เขาแรงมากๆนะคะ เล่นเกมจอ 2K นะคะ ปรับสุดได้ทุกเกมนะคะ จะอยู่ที่ 100 fps นะคะ แทบทุกเกมเลยค่ะ อีกทั้งนะคะยังมีเทคโนโลยี AI นะคะ เข้ามาให้ใช้งานด้วยนะคะ แถมประสิทธิภาพดีมากๆนะคะ ใครทำงานกราฟิกนะคะ หรือว่าต้อง render งานเกี่ยวกับงานกราฟิกนะคะ ก็เป็นเรื่องง่ายๆเลยค่ะ ใครๆก็สามารถทำได้ค่ะ และตอนนี้นะคะทาง Zotac เขาก็มีโปรโมชั่นพิเศษนะคะสำหรับใครนะคะที่ซื้อการ์ดจอนะคะรุ่น RTX 4000 Series นะคะ รับไปเลยค่ะกล่องแบบพับได้นะคะ ดีไซน์เท่ๆจากทาง Zotac ค่ะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่สนใจการ์ดจอตัวนี้นะคะปิ่นจะทิ้งลิงก์นะคะสำหรับสั่งซื้อไว้ใต้คลิปค่ะ วันนี้นะคะปิ่นก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่อง FIRSTHEP ให้ปิ่นด้วยนะคะ วันนี้ปิ่นต้องขอตัวลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย